ต้องบอกทุกคนไว้ว่าผมชอบซีรีส์ Code Geass มากนะครับ ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ตัว Knightmare เลย กับช่องผมก็เคยทำข้อมูล Knightmare ไปแล้ว 2 เครื่อง แต่ว่าคนดูมันน้อยไปหน่อย ผมก็เลยหยุดไปซะยาวเลยนะครับ แต่วันนี้ผมก็ขอลองกลับมาทำอีกสักครั้งนะครับ คราวนี้ผมมาทำ Knightmare เครื่องแรก ที่รวมวิทยาการของทั้งภาคีอัศวินดำและจักรวรรดิบริทาเนียเข้าไว้ด้วยกัน เปลวเพลิงสีแดงฉานแห่งกลุ่มภาคี นักรบจากฟากฟ้า Guren SEITEN Hakkyokushiki ในการต่อสู้ระหว่างกลุ่มภาคีอัศวินดำกับทางสหพันธ์จีนทำให้ Kozuki Karen ถูกจับตัวไป พร้อมกับกูเรน Flight Enable Version ก่อนจะถูกส่งตัวให้กับจักรวรรดิบริทาเนียอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถึงแม้ตอนนั้นคาเรนจะถูกจับขังไว้อยู่ก็ตาม แต่ว่า Knightmare ของเธอนั้นกูเรนก็ได้ถูกส่งต่อไปยังลอยอาสเปลนท่านเอิร์ลพุดดิ้งแห่งหน่วยคาเมลอตด้วยความสงสัยในวิทยาการของฝั่งภาคีอัศวินดำเขาจึงได้เริ่มทำการตรวจสอบ อีกทั้งยังทำการดัดแปลงหุ่นตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีก โดยได้คุณเซซิลครูมี่มาช่วยในการปรับแต่งอีกแรง แต่ด้วยความหลงใหลอันมากเกินไปของอาจารย์ลอย แกจึงได้ดัดแปลงหุ่นตัวนี้มากเกินไปหน่อยนะครับทำให้ Knightmare ตัวนี้ทรงพลังขึ้นกว่าหุ่นเครื่องไหนๆในปัจจุบันเป็นอย่างมาก จนนักบินธรรมดาแทบจะไม่สามารถบังคับมันได้เลย กูเรนรุ่นดัดแปลงนี้จึงกลายเป็น Knightmare Frame ที่เทียบเท่า ไม่สิ ต้องบอกว่าเป็น Knightmare Frame รุ่นที่ 9 เครื่องแรกของโลกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ Type-02 F1C Guren SEITEN Hakkyokushiki หรืออีกชื่อในภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า Guren SEITEN Eight Element เป็นผลงานชิ้นเอกจากการดัดแปลงของทีมพัฒนาคาเมลอตที่สามารถเอาเทคโนโลยีของทางภาคีอัศวินดำหรือต้องบอกว่าของคุณรักชาตะ มาประสานเข้ากับระบบบินประสิทธิภาพสูง รุ่นใหม่ล่าสุดของทางบริทาเนียได้อย่างสมบูรณ์ ยกระดับข้ามขั้น จากเดิมที่กูเรนมีศักยภาพทัดเทียมกับ Knightmare Frame รุ่นที่ 7 จนกลายมาเป็น Knightmare Frame รุ่นที่ 9 ได้เลยนะครับ โดยสิ่งที่มีการดัดแปลงมากที่สุด ก็คงจะเป็น unit ที่บินได้นี่แหละครับ ที่ติดตั้ง Energy Wing System ไว้เป็นเครื่องแรกของหุ่น Knightmare Frame มันเป็นระบบใหม่ที่คุณเซซิลพัฒนาต่อยอดมาจาก Float System ที่เป็นทั้งระบบลอยตัวและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ในระดับที่ว่า Knightmare Frame เครื่องอื่นๆเทียบไม่ติดเลยล่ะครับ กับอาวุธหลักประจำตัวของกูเรน อย่าง Radiant Wave Technology อาวุธคลื่นรังสีที่อาจารย์รอย แกก็เอาไปเล่นจนหนักมือไปหน่อย จนทำให้ตัว unit นี้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และเพิ่มรูปแบบการโจมตีมาได้อีกหลายรูปแบบเลยครับ นอกจากนี้อาวุธและระบบทั้งหมดยังถูกอัปเกรดขึ้นอย่างเต็มที่ เพิ่มเติมประสิทธิภาพให้กับตัวหุ่น บวกกับยังมีการติดตั้งอาวุธรูปแบบใหม่เข้าไปแทนที่เวอร์ชันเดิมอีกด้วยนะครับ และในด้านรูปลักษณ์ของตัวเกราะส่วนต่างๆ ทั้งที่ส่วนขาก็ถูกเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพิ่มความทนทานมากยิ่งขึ้น กับส่วนเขาบนหัวของตัวหุ่นที่เป็นเหมือน unit รับสัญญาณ ก็ได้ถูกเพิ่มขนาดจนดูคล้ายกับยักษ์ เกราะส่วนลำตัวจะถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ดีไซน์ให้มีความโดดเด่นและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มีลักษณะที่คล้ายกับหัวของนก โดยที่จะมีเซ็นเซอร์เหมือนกับเป็นดวงตา ติดตั้งไว้ที่ข้างลำตัวทั้งสองข้างด้วย ในส่วนของชื่ออย่างเซเทนนั้น เป็นการย่อมาจากระบบปฏิบัติการของตัวหุ่น เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการกันดั้มในหุ่นภาคซีดนั่นแหละครับ ที่ก็จะแปลมาได้ประมาณว่า ศูนย์ควบคุมพลังงานขั้นสุดยอด ซึ่งตัวย่อเซเทนนี้ยังมีความหมายว่าเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องฟ้า หรือหมายถึงพระอารยเทพในภาษาญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ตัวหุ่นจึงทรงพลังทั้งชื่อ และก็สมรรถนะโดยรวมของตัวเครื่องที่สุดยอดมากๆ ขณะที่อาจารย์ลอยยังบอกเองเลยนะครับว่าถ้าได้นักบินเก่งๆ แค่กำลังเครื่องที่ 60% ก็สามารถจัดการ Knightmare Frame รุ่นที่ 8 ลงไปได้อย่างสบายๆแล้ว อีกทั้งถ้าหากเราอ้างอิงจากคำบอกเล่าของ Kallen ในตอนสุดท้ายของซีรีส์ Guren SEITEN นั้นจะมีศักยภาพในด้านสเปคของตัวเครื่องที่สูงกว่าแลนสล็อตอาลเบียนอีกนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านอาวุธของ Guren SEITEN กันนะครับ หลักๆก็จะมีแค่ 4 ประเภทเหมือนกับหุ่นรุ่นก่อนหน้า เพียงแต่จะมีความสามารถหรือว่าฟีเจอร์ย่อยๆ ที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างแค่มีดแบบใหม่เล่มเดียว ก็สามารถหั่นศัตรูได้เป็นกองแล้ว เอาเป็นว่ามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ เทโกโฮเกคิฟุคุชาโด หรือว่าแขนขวา built-in อาวุธรังสีเจาะเกราะอย่างคลื่นวงน้ำพร้อมกับกรงเล็บสีทองแบบใหม่สุดทรงพลัง โดยพื้นฐานแล้ว อาวุธนี้มันจะสามารถปล่อยคลื่นรังสีออกมา ในการโจมตีทำลายศัตรูจากภายในได้ หรือใช้ในการป้องกันการโจมตีจากกระสุนหรือว่าอาวุธบินต่างๆ และยังมีฟีเจอร์โฟกัสพลังงานให้ยิงออกไปเป็นเส้นตรงในระยะไกลได้ รวมไปถึงยังใช้คลื่นรังสีในการกระจายออกไปเพื่อหยุดการทำงานของ Knightmare Frame เครื่องอื่นๆได้ในระยะเวลาหนึ่งครับ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดก็เป็นฟีเจอร์เดิม แต่ก็ถูกอัปเกรดให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น หรือว่ายิงได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดนี้จากความบ้ายัดระบบของอาจารย์ลอย จึงมีการเพิ่มเคเบิลเข้าไปที่ส่วนแขน จนกลายเป็นเหมือน Haken Booster ทำให้สามารถยิงออกไปและเคลื่อนที่โจมตีได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อารมณ์เหมือนเป็น unit Slash Haken เสริม และมันยังสามารถสร้างพลังงานออกมาเป็นวงกลมคล้ายกับแผ่นดิสก์ที่สามารถใช้ในการขว้างปาตัดผ่านศัตรูได้อย่างง่ายดายครับ Slash Haken อาวุธยิงสายเคเบิลบนตัวกูเรนเวอร์ชันที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนครับ จากเดิมที่กูเรนจะมี Slash Haken เพียง1 unit ติดตั้งไว้ที่ส่วนหน้าอก ส่วนในรุ่นนี้จะเพิ่มเข้ามาเป็น2 unit ในรูปร่างคล้ายดาบขนาดใหญ่ที่สามารถแยกออกได้เป็น2ส่วนที่ช่วยเพิ่มการล็อกจับ ติดตั้งไว้บริเวณไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่งเมื่อทำการใช้งานก็จะหันไปยังทิศทางที่ต้องการ เพื่อโจมตีใส่เป้าหมาย หรือว่ายึดเกาะสิ่งก่อสร้าง เพื่อเสริม mobility ให้กับตัวหุ่นครับ MVS Folk Knife มีขนาดเล็กรูปร่างคล้ายส้อมสำหรับการโจมตีระยะประชิด ที่เดิมทีบนกูเรนจะเป็นเพียงใบมีดธรรมดา แต่ในรุ่นนี้จะถูกเสริมเข้าไปด้วยระบบ MVS หรือ Maser Vibration Source ทำให้เมื่อใช้งานอาวุธนี้ ใบมีดจะถูกสั่นด้วยความถี่สูง รวมกับเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนจัด เพื่อทำให้สามารถตัดผ่านศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ยิ่งสีของตัวใบมีดมีสีแดงเข้มมากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งและความคมของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ กับใบมีดส่วนที่สั้นยังสามารถขยับขึ้นมาเพื่อรองรับการล็อกเคเบิลหรือว่าจับศัตรูได้ครับ Back Mounted Six Tube Missile Launcher เครื่องยิง missile ขนาด 8 ช่องยิง ที่ส่วนด้านหลังของ Backpack ใช้ในการยิง Chaff Smoke Bomb ระเบิดควัน หรือว่า Graviton Net Unit อุปกรณ์รบกวนการทำงานของซากุระไดภายในตัว Knightmare Frame ที่จะทำให้ Knightmare ถูกหยุดการเคลื่อนไหวได้ชั่วคราวครับ ต่อไปจะเป็นด้านระบบที่ติดตั้งมาบน Knightmare เครื่องนี้นะครับ โดยก็จะมีทั้งระบบเดิมที่ถูกอัปเกรดขึ้นมา และก็ระบบใหม่ที่ทำให้หุ่นตัวนี้กลายเป็น Knightmare Frame รุ่นที่ 9 ด้วยนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันจาก Slash Haken หรือว่า Haken Booster พื้นฐานแล้วมันเป็นอาวุธของ Knightmare ทุกเครื่องที่ติดตั้งเอาไว้ เพื่อช่วยในการเคลื่อนที่หรือการต่อสู้นะครับ โดยก็อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ คือมันเป็นอาวุธที่ติดตั้งสายเคเบิลไว้พร้อมกับหัวที่เป็นทังสเตนทำให้มีความทนทานและน้ำหนักในการทำลายล้างที่สูงมากๆ บนตัว Guren Seiten นั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 unit ที่ไหล่2 unit และแขนที่เป็นอาวุธรังสี ซึ่งถูกดัดแปลงให้เป็น Haken Booster อีกชิ้นหนึ่งนะครับ Land Spinner Propulsion System ระบบล้อเพิ่มกำลังความคล่องตัวให้กับ Knightmare Frame ที่จะใช้งานในลักษณะคล้ายกับสเก็ตติดเครื่องยนต์ ที่นอกจากการเคลื่อนที่บนภาคพื้นแล้ว ยังใช้เป็นตัวรักษาสมดุลในการไต่ผนังหรือว่าปีนป่ายอาคารได้ โดยทำงานร่วมกับ Slash Haken ครับ โดยปกติแล้วมันจะถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนเท้า แล้วก็พับเก็บไว้ที่ข้างขา แต่บนตัวของกูเรนนั้นตั้งแต่รุ่นดั้งเดิมมาจนถึงรุ่นเซเทนจะถูกผสานรวมกันเป็นส่วนหนึ่งของขาไปเลย และจะปลดออกมาจากส่วนกลางขาแต่ละข้างเพื่อใช้งาน และในรุ่นอัปเกรดนี้ยังมีกำลังที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้ความเร็วของตัวเครื่องในการเคลื่อนที่ภาคพื้นนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ Cockpit Ejection System ระบบดีดตัวฉุกเฉินสำหรับ Knightmare Frame ทุกรุ่น ที่เหล่า Knightmare จะมีการดีดตัวไปทางห้องนักบินด้วย thruster จากด้านหน้าส่งตัวไปยังด้านหลังแนวรบ พร้อมกับมีการปล่อยร่มชูชีพเพื่อช่วยลดความเร็วในการล่อนลงพื้น และยังมีเซ็นเซอร์ระบุฝ่าย ซึ่งระบบนี้ก็จะมีแบบทั้งนักบินบังคับดีดตัวด้วยตัวเอง หรือแบบฉุกเฉินที่จะทำการดีดตัวอัตโนมัติ เมื่อเครื่องได้รับความเสียหายหนักนะครับ Energy Wing System เป็นระบบการบินรุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณเซซิลพัฒนาขึ้น โดยพื้นฐานจากระบบ Force System และต่อยอดจาก Air Glide System ที่ได้ทำการวิศวกรรมย้อนกลับจากกูเรน ก่อนจะนำมาติดตั้งบน Guren SEITEN ครับ ระบบนี้จะใช้การทำงานของ Blaze Luminous ภายในแกนกลางของ Nightmare โดยการแกว่งหรือว่าสั่นสะเทือน และแปลงสภาพออกมาจากตัวปล่อยพลังงาน กลายเป็นปีกพลังงานเรืองแสง ที่บนตัว Guren SEITEN นั้น จะมีลักษณะของพลังงาน คล้ายกับขนนกขนาดใหญ่4ชิ้นกางออกเมื่อทำการใช้งาน ซึ่งมันจะทำให้ตัวเครื่องสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ โดยการพับปีกมาล้อมรอบตัวเองไว้ และทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หรือใช้ในการพุ่งใส่เป้าหมาย จนศัตรูจะเห็นเป็นเพียงเงาที่เคลื่อนผ่านด้วยความเร็วสูง และระหว่างที่เปิดใช้งานระบบนี้ ตัวเอฟเฟกต์แสงจะปล่อยระลอกคลื่นออกไปในอากาศโดยรอบ คล้ายกับวงแหวนที่จะสะท้อนสีเดียวกับปีกตัวเครื่องออกมาครับ Radiant Wave Technology คือรังสีคลื่นวงน้ำระบบพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวบนตัวกูเรน โดยจะทำงานร่วมกับกรงเล็บขนาดใหญ่ที่แขนข้างขวา ในการปล่อยคลื่นรังสีออกมาเพื่อใช้โจมตี หรือว่าป้องกันตามที่ผมได้กล่าวไปในช่วงแรกนะครับ ทั้งการโจมตีในระยะใกล้จากภายใน และการโฟกัสคลื่นยิงออกไปในระยะไกล รวมไปถึงสร้างดิสพลังงานสำหรับขว้างปาโจมตีครับ เป็นระบบที่กินพลังงานเป็นอย่างมาก แต่ก็ทรงพลังเป็นอย่างมากเช่นกัน โดยในการป้องกันนั้น มันจะสามารถป้องกันกระสุนจากวาริสซีรีส์ปืนสุดทรงพลังของแลนสล็อตเอาไว้ได้เลยครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Guren SEITEN Hakkyokushiki เซเทนแปลได้ประมาณว่าสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งฟากฟ้า ซึ่งสอดคล้องกับตัวกูเรนในช่วงเปิดตัวนะครับ เนื่องจากในช่วงนั้น Guren SEITEN เป็น Knightmare Frame ที่ทรงพลังที่สุด และเป็น Knightmare Frame ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลกณตอนนั้นเลยนะครับ Hakkyokushiki หรือในภาษาอังกฤษว่า Eight Element ที่จะแปลตรงๆว่า 8 ธาตุหรือว่า 8 ประเภทนะครับ ชื่อของหุ่นตัวนี้จึงน่าจะแปลประมาณว่าเพลิงศักดิ์สิทธิ์แห่งฟากฟ้า และพลังทั้ง 8 ประมาณนี้ละมั้งครับ ในการต่อสู้ที่กรุงโตเกียวครั้งที่ 2 คุณไซยาโกะและกลุ่มภาคีอัศวินดำได้บุกเข้าช่วยเหลือคาเรนออกมาได้สำเร็จ พร้อมกับได้กลุ่มภาคีอัศวินดำนำกูเรนที่ถูกดัดแปลงออกมา และเตรียมพร้อมไว้สำหรับเธอครับ จึงทำให้คาเรนขึ้นบังคับ Guren SEITEN Hakkyokushiki ระเบิดที่ว่าการโตเกียวออกไปจัดการทหารบริเตเนียจำนวนมาก ก่อนที่จะเร่งรุดเข้าไปช่วยเหลือ Zero ที่ตอนนั้นกำลังจะถูก Knight of Ten ลูเซโนแบรดลีย์สังหาร คาเรนจึงได้รีบมุ่งหน้าเข้าไปจัดการกลุ่มวาคิรีลูกน้องของลูเซโนทั้งหมดลงไปได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับได้เข้าประชันหน้ากับลูเซโนในเพอร์ซิวาลหลังจากคมขวัญกันไปเล็กน้อย คาเรนก็ได้แสดงพลังของกูเรนร่างใหม่นี้ให้เป็นที่ประจักษ์ช่วงชิงชีวิตของเขาลงไปได้ ก่อนที่เธอจะเข้าปะทะกับคุรุรุกิซูซาคุในแลนซอสคอนเควสตาที่มายังสนามรบด้วยประสิทธิภาพที่ต่างกันอย่างมากทำให้กูเรนเข้าถลุงโจมตีแลนสล็อตอยู่ฝ่ายเดียว จนสร้างความเสียหายยับเยิน ก่อนที่ซูซาคุจะทำการยิงเฟรย่าออกมาลบเมืองโตเกียวให้หายไปตลอดกาลทำให้คาเรนจึงต้องหนีออกจากแรงระเบิด และล่าถอยไปพร้อมกับภาคีอัศวินดำครับ หลังจากความวุ่นวายภายในองค์กร และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก ก็ได้เข้าสู่ศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ระหว่างบริทาเนีย และกองกำลังที่เหลือทุกๆฝ่ายที่ภูเขาไฟฟูจิ เธอได้บังคับ Guren ฝ่าเข้าโจมตีกองทัพบริทาเนียจำนวนมาก ก่อนที่จะได้เข้าโจมตียานอวารอน เพื่อที่จะสังหาร Lelouch เพื่อหวังจะให้เรื่องครั้งนี้จบลงโดยเร็วที่สุด แต่ก็ถูกซีทูเข้ามาขัดขวางเอาไว้ จึงทำให้ Kallen ต้องรีบจัดการเธอไป และไล่ตาม Lelouch ไปยังป้อมปราการลอยฟ้าเดโมครีสที่นั่นเธอได้พบกับซูซากุในไนท์แมร์เฟรมสุดทรงพลังรุ่นที่ 9 อีกหนึ่งตัวแลนสล็อตอัลเบียน ทั้งสองจึงได้เดินหน้าเข้าต่อสู้กัน เพื่อหวังจะชี้ขาดกันให้รู้ผล การต่อสู้ในครั้งนี้ดูเดือดมากยิ่งขึ้น เข้าทำลายกันไปกันมาแบบไม่มีใครยอมใคร จนปีกแสงของหุ่นทั้งสองถูกทำลาย พร้อมกับที่พลังงานของอาวุธก็หมดลงไป ทั้งคู่จึงได้เข้าไปดวลภาคพื้นกันต่อภายในเดโมครีส สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนในที่สุดทั้งสองก็ได้แลกการโจมตีครั้งสุดท้ายใส่กัน จนเครื่องเสียหายและหมดสภาพ แต่สุดท้ายการโจมตีก็ส่งไปถึงแลนสล็อตพร้อมกับที่ตัว Guren เสียแขนทั้งสองข้าง และส่วนหัวของตัวเครื่องไป จะร่วงหล่นลงจากเดโมครีสในสภาพที่ Karen หมดสติ แต่ก็ได้จีโน่ในทริสตันเข้ามาช่วยเหลือเธอไว้ได้ และจบการต่อสู้ในครั้งนี้ไป หลังจากจบเหตุการณ์ทั้งหมด Guren ก็ได้ถูกส่งคืนกลับมายังลักชาตะ และถูกพัฒนาต่อ จนกลายเป็น Guren Type Special Nightmare Frame สุดทรงพลังในรุ่นต่อไป และนี่ก็คือทั้งหมดของ Guren SEITEN Hakkyokushiki นะครับ หุ่นที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์ Code Geass ผมคิดว่าทั้งสีและก็รูปร่างมันเท่มากๆ และก็เพียวที่สุดใน Guren ทุกเครื่องนะครับ ถึง Guren Type Special ที่ออกมาทีหลังจะเท่มาก และก็โหดกว่ามากนะครับ แต่ผมก็คิดว่า Guren เซเทนเนี่ยแหละ เป็นหุ่นที่ผมชอบที่สุดใน Code Geass เลยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไง ก็สามารถมาเมนพูดคุยกันได้เลย ผมอ่านทุกเมนเสมอนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ